ไอดินจะไปไหนครับ
ไป
ไปไหนครับ
ยี
ไปดูรถไถตี
บะบะตุง
อ่ะป๋าลงแล้วไปไปเดินไปอ๋อไปดูรถไถตีกำลัง มา
มา
ไถหยอดข้าวนะครับ ที่นาไอดินกำลังจะลงไปดูรถไถของพ่อตี ไป
ตุง
อ่า พ่อตีจะมาหยอดข้าวให้น้องไอดิน
กิน
อยู่ที่นาครับ
อับ
อยู่ที่นานะครับเนาะ
น้ำน้ำน้ำ
อ่าเดินไปเดินไป
ไป
เดินไปเร็วๆอ้าว
ป้าป้า
ครับครับป๋าเดินไปแล้วไปแล้ว ไอดินกำลังจะไปดู พ่อตีหยอดข้าวให้นะครับ อยู่ที่นาวันนี้ อ่าไอดินเดินไป เดินได้ไหมลูกเดินได้ไหม
อืม
เอาเดินมา เดินมาลูกเดินมาเอาเอาขึ้นให้ได้เอา ขึ้นให้ได้ครับไป
นี่
เอา
ตอดี
ไหนรถไถตีอยู่ไหนลูก
อืม
ไหนรถไถตีอยู่ไหน ชี้สิอยู่ไหน
อืม
นู่นนู่นนู่นโอ้รถไถตีนู่นนะครับ รถไถของพ่อตีมันอยู่นู่นนะครับ
ป้าป้าตรงป้าตรง
อ่ะ
ป้าตรง
ป้าลูกป่ะ อ้าวไอดิน ลงมาดูพ่อตีหยอดข้าว
เอ้ย ป้าป้าป้า
ครับ
ตรงป้าตรง
อ่าให้ลงไปด้วยอ่าโอเคไปไปไป เอาเดินดีๆครับเดินดีๆไปดูรถไถพ่อตีเหลือหยอดข้าวครับ